ครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Watee Omron นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ ในการใช้งาน Temp Controller นะครับ Output 4-20 มิลลิแอมนะครับ ก็คือวันนี้ก็จะมาแนะนำการ Manual นะครับ Manual Output นะครับของตัว Temp Controller นะครับตระกูล E5 Series นะครับ Temp ที่จะทำการ Manual Output ได้นะครับ จะต้องเป็น Output 4-20 มิลลิแอมนะครับ เช่น เราต้องการ Manual ไปเปิดวาล์วเช่นวาล์วรับ 4-20 เช่น เราบอกว่าเราจ่าย 20 มิลลิแอมออกไป ให้ตัววาล์วหรือเข้า PLC อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือว่าวาล์วถ้าเราจ่ายให้วาล์ววาล์วก็จะเปิด 100% ถ้าเราจ่าย 20 มิลลิแอมนะครับ ถ้าเราจ่ายไป 0 มิลลิแอมวาล์วก็จะปิดสุดนะครับ ถ้าเราเปิด manual ไปสักครึ่งหนึ่งก็ 50% นะครับ 50% นี่ก็คือว่าวาล์วอาจจะเปิดครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือการ manual นะครับ เราจะมีขั้นตอนการยังไง โอเค วันนี้ผมมี temp 2ตัวนะครับ ก็คือตัวด้านขวามือนี้ผมจะเป็นตัวที่ผมจะใช้ในการ manual output นะครับ ตัวซ้ายมือเนี่ยผมจะจำลองเป็นวาล์วหรือว่าเป็น PLC อะไรก็แล้วแต่ก็คือว่าจะให้ส่ง output จากตัวด้านขวามือนะครับ output 40 นะครับ มาเข้าเป็น input ของตัวด้านซ้ายมือนะครับ ซึ่งจะรับสัญญาณนะครับจำลองเป็นอาจจะเป็น PLC หรือเป็นวาล์วต่างๆ ที่จะรับว่าเดี๋ยวผมจะมา scaling ให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ โอเคมาดูตัว output ของตัวนี้ก่อนนะครับ temp ตัวนี้ผมใช้รุ่นเป็น E5CC นะครับขีด C X C ตัวนี้ก็คือ current output นะครับส่วน option อื่นไม่พูดเนาะก็คือเราอันนี้ wiring เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ output ที่จ่ายออกตรงนี้จะจ่ายได้ทั้ง 4 ถึง 20 มิลลิแอมแล้วก็ 0 ถึง 20 มิลลิแอมนะครับ ก็คือ output ตรงนี้ที่จ่ายออกตรงนี้ ส่วนขาของตัวนี้ผมก็จะช็อตไว้ตรงนี้นะครับ จริงๆ ในกรณีที่เราไม่มี thermocouple เราต้องการ set temp ก็คือ jumper เฉยๆนะครับ เอาสายไฟธรรมดาเนี่ยก็จำลองเป็น thermocouple เราสามารถเซตค่าได้เพื่อจะไม่ให้ขึ้น error นะครับ หรือกรณีที่เราต้องการเช็คว่า temp เนี่ยมันเสียหรือไม่เสียแล้วก็หรือว่า thermocouple เสียไม่เสียก็จับตรงนี้ก็คือช็อตไปที่ขา Thermocouple เนี่ยเขียนว่า TC ก็คือขา 6 กับขาโทษทีขา 7 กับขา 8 ตัวนี้ ก็ช็อตไปได้เลย ถ้า เราตั้งเป็น thermocouple ได้ K มันก็จะขึ้นประมาณอุณหภูมิห้องตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้ผมใช้ output นะครับ ใช้ขา1เนี่ยเป็นบวกนะครับ ขา 2 เป็นลบมาเข้าตัว temp อีกตัวหนึ่งโอเคนะครับ สังเกตตัวนี้ temp อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น E5 CD ตัวนี้เป็น AI temp นะครับ เป็นรุ่น QX ตัวนี้เป็น output เอาไปขับ solid state relay นะครับ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอา output จาก temp ตัวนี้ ครับ บวกเส้นสายบวกตรงนี้ครับ ผมต่อมานะเนี่ยยาวมาเข้าเป็น input input เข้าอะไรครับ เข้าสังเกตตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น universal input นะครับ เห็นไหมครับ ขาบวกคืออะไรครับ บวกคือเบอร์ 4 นะครับ คือตัว A นะ ผมเอา output นะครับ จากตัวนี้ก็คือเบอร์ 1 นะครับ มาเข้า ที่ขาเบอร์ 4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาเบอร์ 2 เบอร์ 2 ลบนะครับ มาเข้าเบอร์ 5 อันนี้ผม wiring นะครับ 2 เส้นนี้ บวกลบ เอา output ของ temp ตัวที่ 1 มาเข้าเป็น input ของ temp ตัวที่ 2 เพื่อ จะจำลองว่าถ้าเรา manual แล้วเราจะรับได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา set temp ตัวที่ 1 ก่อนตัวที่จะรับนะครับ โอเค ตอนนี้มันขึ้นเซนเซอร์เลยเพราะว่า ย่านมันไม่ถูกเนาะ โอเค เบื้องต้นที่เราถ้าเรา จะกดเพื่อให้เปลี่ยนเซนเซอร์เป็น thermocouple โทษทีเป็น รับ สัญญาณ 420 ให้เรา กดปุ่มสี่เหลี่ยมนี้ครับ ซ้ายมือเนาะ กดค้างไว้นะครับ <coughs> ตัวนี้จะขึ้น CN-T ตัวนี้เบอร์ 5 คืออะไรครับ รับ thermocouple นะ ถ้ารับ 40 ให้เราเปลี่ยนจากเลข 5 นี้เป็นเลข 25 นะครับ กด PF มา เปลี่ยนเป็นเลข 25 โอเค นะครับ แล้วก็กด U-turn ทีหนึ่ง Scaling ตัวนี้ ค่า high ก็คือว่าถ้าในกรณีที่ตัว temp อีกตัวหนึ่งนะครับ manual output ออกมาก็คือเป็น 20 มิลลิแอมตัวนี้จะโชว์ที่ display ที่หน้าจอคือ 100 จริงๆ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้จะโชว์ เช่น โชว์ 1,000 หรือ 200 หรือ 300 อะไรนั้นก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ สมมติในกรณีที่ ตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราปรับไว้ 1 ตรงนี้คือ upper คือ 1,000 นะครับ 1,000 ในที่นี้หมายถึงว่าถ้า temp manual ถ้า temp ตัวที่ 1 ก็คือตัวนี้ นะครับ manual output ออกมา 20 มิลลิแอม ที่ display จะโชว์ที่ 1,000 โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมขอปรับเป็น 100 แล้วกันก็คือว่าเปิด 100% กับปิด 0 อันนี้ก็คือถ้าออกมาก็คือผมจะให้โชว์100 100ก็คือว่า เป็น scaling ครับ สมการเส้นตรงก็คือถ้า จ่ายมา 20 มิลลิแอมจะให้โชว์100นะครับเอากด U-turn ทีนึง Color ถ้า จ่ายมา 4 มิลลิแอมนะครับ จะให้โชว์0โอเค ก็กดสี่เหลี่ยมแช่ไว้ โอเค ตอนนี้โชว์0เพราะว่ามันจ่าย0มิลลิแอมโอเค ให้เราดูช่องนี้เนาะตัวสีขาวนะกดตัว PV โอเค ต่อมาเราจะมา set manual ยังไงนะครับ โอเค ที่บอกว่า temp ตัวที่ เราจะ manual เนาะต้องเป็น output 40 จะเป็นรุ่นไหนก็ได้เนาะนะครับ โอเคมาดูต่อมา วิธีการกดนะครับ Temp ถึงแม้ output temp นะครับ temp ตัว current output เนาะตัวเนี้ยตัว C เนี่ยครับ C ก็คือ current output นะครับ ถึงแม้ จะเป็น current output แต่ว่าโหมดที่เป็น default อันนี้ก็คือตอนนี้ผมแกะกล่องมาใหม่ผมยังไม่เซตอะไรนะครับ ถึงแม้จะแกะกล่องมาใหม่ ค่า ที่ เซตโหมดมันจะเป็นโหมด on off อยู่แล้ว การที่เราจะ manual output ได้จะต้องเป็นโหมด PID ก่อน โอเค วิธีการเปลี่ยนโหมดนะครับ กดปุ่มสี่เหลี่ยมแช่ไว้ กดสี่เหลี่ยมค้างไว้ครับ กดค้างไว้นะครับ จนกว่าจะขึ้น CN-T ก็คือ input ตรงนี้เราไม่ได้สนใจแล้วก็กดวนไป ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการ manual output temp ตัวนี้จะมี 2 โหมดก็คือโหมด on off ก็คือกับโหมด PID ตอนนี้เป็น ONOF ก็คือโหมด on off เราต้องเปลี่ยนโหมดตรงนี้เป็นโหมด PID ก่อน กดลูกศรขึ้นครับ PID PID หรือ PCD ครับ ถึงจะ manual output ได้เนาะ ต่อมา เราก็กด สี่เหลี่ยมไว้ออกไปหน้าจอปกตินะครับ ตอนนี้ temp เราจะเข้าไปตั้งค่าในโหมด Advanced Function นะครับ ให้เรากด เดี๋ยวเราตอนนี้มันโดนล็อกอยู่ให้กด 2 ปุ่มนี้ครับ สี่เหลี่ยมกับ U-turn ครับ กดค้างไว้ กดแช่ไว้ครับ ให้มันขึ้น OAPT ตัวนี้ก็ใส่0ไป โอเค แล้วกด U-turn ทีหนึ่ง CCPT ถ้าตัวนี้เป็นเลข 1 เราจะมองไม่เห็นพารามิเตอร์ move to advanced function นะครับ ต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นเลข 0 ก่อน นะครับโอเคเราก็กด 2 ปุ่มนี้ครับสี่เหลี่ยมกับ U-turn กดแช่ไว้พร้อมกันครับ กดค้างก็จะออกมาหน้าจอปกติ ต่อไป เราจะเข้าไป ตั้งค่า นะครับในโหมดใน Advanced Function ให้กดปุ่มสี่เหลี่ยมตัวนี้ครับแช่ไว้ เราก็กดปุ่ม U-turn ค้างครับ กดแช่ไว้ครับจนกว่าเราจะเขียน AMOV นี่ครับ AMOV คือ Move to Advanced Function ให้เราใส่ตัวนี้ก็คือ password นะครับที่เราจะ move to Advanced Function ก็คือให้เราใส่-169นะครับก็คือตัวนี้กดขึ้นไป password คือ-1699กด PF มา6กด PF มา1กด PF มาแล้วก็กดลูกศรลงครับลบอันนี้คือ-169ถ้าเราใส่ password ถูกพารามิเตอร์แรกของ Advanced Function ก็คือเป็น CNCT นะครับ Initial ตรงนี้ก็คือถ้าเราจะคืนค่าโรงงานก็คือเปลี่ยนจาก off เป็น factory อันนี้เราไม่คืนค่าโรงงานก็คือกด U-turn ผ่านไปครับ กดวนไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยๆ ตัวนี้เราก็เจอ output 1โอเค output 1 ก็เจอแล้วอันตัวนี้ไม่ได้ตั้งอะไรครับกด U-turn ปุ๊บ อันนี้ alarm ผ่านกดผ่าน โอเคกดไปเรื่อยโอเคกลับมาแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะวนมาเจอแต่ที่นี้ มาเจอ ตัวนี้ครับ manual ให้เรา on ปุ๊บก็กด U-turn ทีนึง เราจะโฮค่าไว้ ก็คือโฮค่าที่จ่ายออกไป 5 มิลลิแอม 10 มิลลิแอม 20 มิลลิแอมก็คือโฮไว้ครับตัวนี้โฮ โอเคพอเปิดเรียบร้อยนะครับ ออกไปหน้าจอปกติก็คือกดปุ่มนี้ค้างไว้ กดแช่ไว้ครับ ต่อมาถ้าเราจะ manual นะครับถ้าเราจะ manual ตอนนี้อยู่นี่นะครับโอเค เรากดปุ่ม U-turn ครับทีหนึ่ง A เนี่ย ก็คือ Auto M ก็คือ manual นะครับ วิธีจะ manual ก็คือสมมติตอนแรกเราอยู่ตรงนี้เนาะตอนแรกเราอยู่หน้าจอปกติก็คือถ้าเราเปิดแล้วกด U-turn ทีหนึ่งปุ่มนี้ มันจะขึ้น A ขีด M ก็คือ manual หรือ Auto ถ้าเราจะ manual ให้เรากดปุ่มสี่เหลี่ยมแช่ไว้ ตัวนี้จะขึ้นคำว่า manual นะครับ ถ้าเราจะออกจาก manual ก็คือกดปุ่มสี่เหลี่ยมทีนึง ก็คือเป็นโหมดทำงานปกติก็คือ auto โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะ manual กดปุ่มสี่เหลี่ยมแช่ไว้ ตัวนี้เรา manual เราสามารถใส่เปอร์เซ็นต์ได้เลยสมมติเราดูฝั่งซ้ายนะครับ ตอนนี้ผมจะจ่ายออกมา กด PF สมมติผมจ่ายออกมาคือ50สมมติ50ใช่ไหมครับ เนี่ยดูฝั่งซ้ายมันเปลี่ยน50 50นะทีนี้ตัวเนี้ย50คือ 50% จาก100หมายถึงครึ่งหนึ่งของ4ถึง20มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์ นะครับเข้ามาแล้วก็คือถ้าเป็นวาล์วก็จะเปิด 50% เปิดครึ่งหนึ่งนะครับ สมมติผมใส่ไปสัก สมมติผมจะ manual ออกมาสัก 70% 70% มันก็จะเฉลี่ยให้แล้วครับ 70% วาล์วก็จะเปิด 70% แต่จะกี่มิลลิแอมเราก็ต้องไป scaling เองนะครับสับการตรง สมมติเราจะ manual ออกมา สังเกตตัวนี้เห็นไหมครับ ไฟ manual ตรงนี้มันก็จะติด ไฟเหลืองๆตรงนี้เนาะมันอาจจะสะท้อนแสงนิดหนึ่งตรงนี้ manual จะติดนะครับ อันนี้ output ที่จ่ายออกก็ติดขึ้นมานะครับ โอเคสมมติตอนในกรณีที่เราจะ manual 100% ก็คือกด โอเคกด PF สมมติ100% ปุ๊บนะครับตัวซ้ายมือเนี่ยมันก็จะได้รับค่า 100% นี่ครับ ได้รับ100นะครับก็คือ เรา manual ออก100ก็คือ100นาทีนี้ ตัวที่จ่ายออกมาจาก output ตรงเส้นสีแดงกับสีน้ำเงินข้างหลังเนี่ย ก็คือจะจ่ายออกมา 20 มิลลิแอม 20 มิลลิแอมเรา scaling ที่ตัวนี้ นะครับที่ข้างใน สมมติผมจะจ่าย 0% นะที่นี้ก็คืออะไรครับ 0% ก็คือ 4 มิลลิแอม 4 มิลลิแอมจะโชว์0นะครับเห็นไหมครับ4 มิลลิแอมตัวนี้จะโชว์0นะครับ จริงๆเราสเกลยังไงก็ได้นะครับตัวรับโอเคถ้าเราจะยกเลิกออกจากตัว manual ก็คือกดสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็คือกดแช่ไว้ ก็ จะ ประมาณนี้นะครับการทำ manual output ของ temp E5 ตระกูล E5 Series นะครับ ก็คือว่า ก็จะ manual ได้นะครับ ว่าอันนี้ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ สมมุติ เราอาจจะไม่ได้ใช้วาล์วหรือว่าเราจะจำลองไปโชว์หรือว่า โยนค่าเข้าตัว PLC เพื่อจะ test งานอะไรต่างๆ ก็คือใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ก็คือง่ายๆ ก็คือถ้าเรามี temp 2ตัว หรือแม้กระทั่งเราจะ test output ของ temp 420เนี่ย เราอยากรู้ว่า temp เราเนี่ย นะครับ output มันพังหรือเปล่า output ที่อยู่ตรงด้านข้างตัวเนาะ เนี่ย เราอยากรู้ว่า output ตัวนี้ครับ เสียหรือไม่เสียเราสามารถ manual ออกไปได้นะครับ ถ้ามันออกแล้วมัน โชว์ค่า 100% 50% แสดงว่า output ของ temp เนี่ย มันใช้งานได้ปกตินะครับ เรา manual ออกก็ดูก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เราก็จะปรับ สเกลได้ตามปกติ โอเค ให้ดูสมมติเราจะ manual อีกทีหนึ่งให้ดูนะครับ จะชัดเลยเนาะก็คือกดสี่เหลี่ยมแช่ไว้ เอาทันทีกด U-turn นะครับ ขึ้น M ก็คือกดสี่เหลี่ยมแช่ไว้ manual ผมจะ manual 50% ตัวนี้ดูซ้ายมือ 50% ผมก็ นะครับ ตัวซ้ายมือก็รับ 50% มันก็คือจ่ายครึ่งหนึ่งของ4 20 มิลลิแอม โอเค ถ้า manual ออก 100% ตัวเนี้ยมันก็จะรับได้อยู่ที่ 20 มิลลิแอมโอเค ก็ เราก็ได้เห็นภาพนะครับว่าก็ใช้งานนะครับ โอเค เรียบร้อย ถ้าเราจะออกจาก manual ที่เราจะใช้งานปกติก็คือกดปุ่มสี่เหลี่ยมนี้เนี่ยแช่ไว้ กดปุ่มตัวนี้สี่เหลี่ยมแช่ไว้ครับ ก็ออกไปก็เราก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ โอเค ก็เป็นเรื่องของการ manual output นะครับ ว่าจำลองว่า temp เนี่ย output มัน ทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราจะเอาไป test วาล์วหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ หรือจะไปส่งค่าเข้า PLC แล้วไปทำ scaling ใน PLC ก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ ก็ เป็นเรื่องของการ จำลอง manual output ของ Temp Controller นะครับ ก็ เราก็จะได้เห็นกันว่ามันมีการตั้งค่าอะไรยังไงนะครับ ก็คือ เบื้องต้นก็คือต้องการก็คือสรุปให้นิดนึงนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้อง manual ได้หนึ่งต้องคือ ไปเปลี่ยน temp นะครับ ตัวที่เราจะ manual นะครับ temp ที่จะทำการ manual ได้ นะครับ manual output ได้ต้อง จะต้องเป็น output 420 มิลลิแอมนะครับ หรือเป็น0ถึง10 โวลต์ก็ได้นะครับ ที่เป็น analog output เนาะก็ได้ที่จะ manual ได้นะครับ แล้วต้อง temp ต้องอยู่ในโหมด PID นะครับ ปกติ temp จะมีโหมด on off แล้วก็โหมด PID นะครับ เราต้องอยู่ในโหมด PID ก่อน โหมด PID เสร็จเราเข้าไปที่ Advanced Function นะครับ ใส่ password -169 แล้วก็เข้าไปตั้งค่านะครับ แล้วก็ออกมาข้างนอกแล้วก็ทำการ manual นะครับ โอเค ก็มีพี่มาถามคอมเมนต์ไว้ใน YouTube นะครับก็ผมก็ได้มีโอกาสก็จะมาก็ได้มาทำให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพลงคลิป YouTube ให้นะครับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวข้องกับตัว Temp Controller นะครับ หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวข้องกับพวก PLC Touchscreen Server Counter Timer เป็น Product ของ Omron นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรของ Office Omron Thailand แล้วก็อีเมลผมไว้ใต้คลิปวิดีโอช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผม Watee Omron นะครับ ก็ขอจบการแนะนำการใช้งาน temp ในเรื่องของ Manual Output ไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ